รหัสต่อไปค่ะ cross body ถุงเงินถุงทองตัวนี้ คุณพี่ cross body ถุงทองไซส์ใหญ่จัมโบ้ อันนี้ใส่ iPad Pro น่าจะใส่ได้ด้วยไหม นะคะ รหัสของเขาคือ 8126 ค่ะคุณพี่ 8126 งานถุงทอง cross body ค่ะสำหรับตัวนี้เป็นงานหนังชามัวธรรมชาติ โลโก้ของเขาจะเป็นโลโก้สิงคู่นะคะ เป็นงานสิงคู่ signature ตัวนี้ รุ่นนี้เป็นงานชามัวไซส์ใหญ่ซึ่งน้ำหนักเบาค่ะ เพราะว่าด้านในเป็นช่องโปร่ง อันนี้เป็นชามัวใครที่แบบอยาก F ใบใหญ่ อยากลองใช้ชามัว แต่กลัวเรื่องน้ำหนัก เอาใบนี้ ใบนี้เบา ใบนี้ถือว่าเบานะคะ 8126 ค่ะคุณพี่ ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 15 นิ้วค่ะ 15 15 นิ้ว 15 นิ้วนะ ใหญ่เวอร์ความสูงค่ะอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งค่ะ 10 นิ้วครึ่ง และความหนาค่ะอยู่ที่ 5 นิ้วเต็มค่ะคุณพี่ แล้วคุณพี่อย่าลืม หนังชามัวตัวนี้เนี่ยความยืดหยุ่นสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณพี่ใช้งานไปใช้ไปใช้มา เขาจะคลายตัวแล้วความจุมันจะเพิ่มด้วย ตัวนี้ใส่แฟ้ม A4 ได้นะคะไซส์ค่อนข้างใหญ่เป็นงาน cross body ใส่คู่ตัวเลยนะคะ ใครที่ชอบงานแนวแบบองค์แบบ สะพายแล้วดูวินเทจวินเทจสปอร์ตสปอร์ตนิดนึง เอาตัวนี้ได้ ถ้าใครเป็นลูกค้าใหม่ เทียบส่วนสูงกับสัดส่วนของกัญญาเนาะกัญญาสูง 163 หนัก 72 โลเนาะคุณพี่ประมาณนี้ นะคะซิปปากบน 1 เส้นค่ะ ใช้งานง่ายๆเลยเพียวๆ เปิดมาด้านในเป็นช่องโล่งโปร่งสบาย ใส่ iPad 10 นิ้วได้ ใส่แฟ้ม A4 ได้นะคะ ตัวนี้ ช่องโล่งค่ะ2 pocket นะคะด้านหน้าแล้วก็ซิปล้วงหลัง 1 เส้น มีแบรนด์สแตมป์ให้เรียบร้อยนะคะ ถุงซิปด้านหลัง 1 เส้นค่ะคุณพี่ตัวนี้ สายสะพายปรับสั้นยาวด้วยหัวเข็มขัดนะคะ ตรงนี้คุณพี่อยากสั้นยาวแค่ไหนปรับได้หลายระดับเลยนะคะ 8126 ค่ะคุณพี่3สีพร้อมส่ง เวลาใช้งานจริงตัวกระเป๋าจะเป็นโครงนิ่มโครงนิ่มแบบนี้เลยนะคะคุณพี่นะ เพราะฉะนั้นยืดหยุ่นสูงเวลาคุณพี่ใส่ของลงไปมันจะถ่วงลงเป็นงานทรงถุงทองแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ 8126 ดำค่ะ 8126 แทนค่ะ และสีสุดท้าย 8126 ตาลค่ะคุณพี่